สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ONLYBAKE by Dori จะชวนทุกคนนะคะไปทำถั่วกวนกันค่ะ สูตรนี้นะคะจะใช้เป็นไส้ขนมเปี๊ยะก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นลูกชุบก็ดีนะคะ สูตรนี้หวานน้อยแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปดูสูตรและส่วนผสมกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เตรียมถั่วเขียวซีกเลาะเปลือก ห้าร้อยกรัม นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนพอมีเวลาก็แช่ไว้สักครู่ก็ได้นะคะ จากนั้นนำไปสะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ซึ้งสำหรับเตรียมนึ่งกันค่ะ สำหรับน้ำที่ใช้นึ่งนะคะ จะใส่พอท่วมถั่วประมาณหนึ่งข้อนิ้วก็พอนะคะ เราจะนึ่งถั่วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าแบบถั่วจะสุกดีนะคะ จากนั้นนำออกมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไปปั่นกันค่ะ ในการปั่นนะคะ เราจะค่อยๆแบ่งลงใส่โถปั่นค่ะ แล้วก็ใช้กะทิ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ กะทิเนี่ยเราก็จะแบ่งทยอยใส่กะทิลงไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ปั่นจนครบ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร กันเลยค่ะ เอาละค่ะ พอเราปั่นถั่วเนื้อเนียนละเอียดเข้ากันดีหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหวานมากกว่านี้ก็เติมเพิ่มขึ้นได้นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป หนึ่งส่วนสาม ช้อนชาค่ะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ไฟที่ใช้ก็เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า ถั่วของเราจะสุกดีนะคะ แล้วก็ เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ไม่ติดกระทะค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ก็ราวๆประมาณ สามสิบถึง ห้าสิบ นาทีได้ค่ะ เราก็จะทำการกวนถั่วไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วจะแห้งดีนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระทะค่ะ เป็นถือว่าใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วเรานำเข้าช่องฟรีซหรือว่าตู้เย็นธรรมดาก็ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาปั้นทำไส้กันค่ะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมทำ ไส้ขนมเปี๊ยะกันนะคะ แล้วก็จะปั้นไส้ประมาณ สามสิบ กรัมต่อหนึ่งลูกนะคะ ปั้นเป็นกลมๆค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยทำไส้ในครั้งเดียวไม่หมดนะคะ ก็สามารถนำเก็บเข้าช่องฟรีซได้ค่ะ เก็บไว้ได้หลายเดือนเลยล่ะค่ะ ไส้ถั่วตัวนี้นะคะ ก็มีรสชาติเนี่ยไม่ได้หวานมากเกินไปนะคะ เหมาะสำหรับการทำไส้ขนมเปี๊ยะแล้วก็ลูกชุบมากเลยค่ะ ถ้าเกิดทำลูกชุบหรือว่าไส้ขนมเปี๊ยะเนี่ยแนะนำให้เอาไปอบควันเทียนสักนิดนึงก็จะได้อรรถรสในการกินมากขึ้นนะคะ หน้าตาของถั่วกวนที่ได้นะคะ ก็จะมีเนื้อเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ